สวัสดีครับ วันนี้นะครับไม่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับขอเวลาคุยเรื่องเสื้อเชิ้ตนี้นะครับคือทุกปีนะครับวันฮาโลวีนพวกเรานักเรียนสายภาษาญี่ปุ่นโรงเรียนเรานะครับตัดเสื้อฮาโลวีนแล้วก็ใส่เสื้อนี้แล้วก็เต้นหน้าผีแล้วก็ไปถนนคนเดินอย่างเงี้ยอืมมีกิจกรรมแบบนี้ ก็ตอนนี้เราก็คุยกันกำลังวางแผนอยู่ว่าจะทำเสื้อแบบไหนนะครับก็ทุกปีปกติเขียนว่าฮาโลวีนสองพันยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างนี้ แต่ว่าปีนี้นะครับคุยกันว่าตรงนี้เนาะเขียนว่าพวกเราเป็นนักเรียนของเคสเกเซนเซอะไรนี่เหมือนเสื้อลุงอะไรเนี่ยก็私たちはเคสเกเซนเซの学生ですแล้วก็ข้างหลังนะคะมีพวกเราเป็นนักเรียนของเคสเกเซนเซเป็นภาษาไทยด้วยมันไม่ใช่สกรีนนะครับเป็นปริ้นเลย และพอตกลงกันแบบนี้นะครับรู้สึกว่าถ้าเป็นเสื้อแบบนี้นะครับไม่ต้องเป็นแค่แบบนักเรียนของเราก็ได้ คืออาจจะมีคนที่ติดตาม YouTube ของผมที่อยากได้เสื้อแบบนี้ก็ได้นะคะอยากได้ชุดนอนใหม่อย่างเนี้ยก็ได้ เมื่อวานก็เลยผมก็ลองถามในตรงนั้นใน YouTube ตรงอะไรนั้นน่ะเขียนว่าถ้าผมจะขายเสื้อแบบนี้นะคะสนใจไหมคะเห็นนี้ก็มีคนที่เขียนว่าสนใจด้วย ดังนั้นลองทำคลิปแบบนี้นะคะลองถามดูครับว่ามีคนสนใจไหมครับแต่เนื่องจากกฎหมายของประเทศไทยนะครับเราคนต่างชาติหาเงินนอกจากโรงเรียนที่ตัวเองอยู่นะครับไม่ได้นี่คือเหตุผลที่ผมส่งพิเศษให้皆さんนะครับไม่ได้ด้วยอย่างที่เคยบอกเนาะดังนั้นผมก็ขายเสื้อนะครับตัวละห้าร้อยนะทุกคนแล้วก็ได้กำไรแบบนี้นะครับมันผิดกฎหมายเราก็ทำไม่ได้และตอนนี้นะครับร้านก็บอกว่าเพื่อที่จะทำเสื้อแบบนี้นะครับปริ้นด้วยก็รวมค่าเสื้อแล้วก็ค่าปริ้นนะครับทั้งหมดก็ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับก็เลยถ้ามีคนที่สนใจเสื้อนี้นะครับเสื้อแบบนี้สองร้อยห้าสิบนะไม่แพงขนาดนั้นอะไรนี้ก็สั่งได้ครับผมจะทำแล้วก็ส่งให้แต่ว่าเรื่องค่าส่งนะครับไม่เป็นไรครับค่าส่งผมจ่ายให้ก็ได้ผมคิดว่านะครับมีคนที่อยากได้นะครับอาจจะไม่เยอะเลยก็เลยค่าส่งนะครับเดี๋ยวผมจะจ่ายให้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เยอะมากขนาดนั้นหรอกเพราะฉะนั้นถ้ามีคนสนใจนะครับก็กรอกแบบฟอร์มนะครับคือ Google Form ผมก็ใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับก็ลงเข้าไปแล้วก็บอกว่าขนาดแล้วก็ชื่อแล้วก็ตัวเลขหมายความว่าชื่ออันนี้นะครับเปลี่ยนได้เป็นพิมพ์ตัวใหญ่ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์ตัวใหญ่ภาษาอังกฤษนะครับเท่านั้นแล้วก็อันนี้คือหมายเลขหนึ่งถึงเก้าสิบเก้าใส่อะไรก็ได้ก็ขนาดนะคะ L เขียนชื่อแบบนี้แล้วก็หมายเลขอันนี้แล้วก็ที่อยู่ที่ผมส่งให้นะครับกรอกในแบบฟอร์มข้างล่างนะครับภายในอาทิตย์นี้เพราะว่าเราก็ต้องทำกองฮาโลวีนให้เสร็จนะครับก็เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนก็ตัวนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้วใช่ไหมอืมก็ไม่ทันกลัวไม่ทันก็เลยภายในอาทิตย์นี้นะครับใครสนใจก็ลองกรอกข้างล่างนะครับแล้วก็ส่งมาครับถ้ามีคำถามนะครับเขียนตรงคอมเมนต์ก็ได้นะครับพวกนี้นะครับก็เป็นร้านที่อยู่ในนครพนมนี้นะครับด้วยความขอบคุณเพราะว่าตอนที่ผมทำคลิป YouTube นี้นะครับผมก็ต้องอ่านหนังสือก่อนเนาะเวลาตัดคลิปก็ผมก็ปกติไปร้านพวกนี้นะมันทำด้วยไม่ใช่ว่าผมได้รับเงินจากร้านพวกนี้อืมมาตรงนี้นะคะมีโฆษณาเล็กๆน้อยๆน่าเกลียดมาก เออครับก็เลย皆さんก็ใส่แล้วก็โฆษณาให้เพื่อนนะคะ ให้วันนี้นะคะก็แค่นี้ครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับแต่ว่าถ้าสนใจนะคะลงกรอกไปในอาทิตย์นี้นะคะ มีคำถามก็ถามได้เสมอครับはい、じゃあ終わります。さようなら。よろしくお願いします。